ครับ บัดนี้นะครับ การประกอบพิธีทางด้านศาสนา ในการบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่คุณพ่อทองหล่อทองจิตนะครับ ในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพในวันนี้ได้เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในลำดับต่อไปนั้นนะครับ ทางคณะเจ้าภาพลูกหลานได้แจ้งความประสงค์จำนงที่จะได้บริจาคเป็นสาธารณกุศลให้กับหน่วยงานต่างๆนะครับ และกองทุนรวมทั้งสิ้น 9 หน่วยงานกองทุนด้วยกันนะครับ ซึ่งจะได้นำเรียนรายนามของแต่ละกองทุน เพื่อที่จะให้ท่านได้มอบหมายนะครับ ผู้ที่จะเป็นตัวแทนของหน่วยงานนั้นๆ เพื่อที่จะมารับมอบนะครับ เงินจากทางคณะเจ้าภาพนะครับ ตามลำดับดังนี้ครับ ลำดับที่ 1 นั้นเป็นวัดบ้านกุดกุง ลำดับที่ 2 วัดป่าน้อยกุดกุง ลำดับที่ 3 วัดศรีเทพ ลำดับที่ 4 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลกุดกุง ลำดับที่ 5 โรงเรียนบ้านกุดกุง ลำดับที่ 6 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุดกุง ลำดับที่ 7 ค่าบำรุงฌาปนสถานวัดกุดกุง ลำดับที่ 8 กู้ชีพตำบลกุดกุง และลำดับที่ 9 เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลฌาปนสถานวัดกุดกุงนะครับ ทั้งนี้ก็ให้ตัวแทนนะครับ หรือหน่วยงานทั้ง 9 หน่วยงานได้มอบหมายผู้เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อที่จะได้รับมอบเงินนะครับ สมทบกองทุนหรือหน่วยงานจากทางคณะเจ้าภาพตามลำดับครับ วันนี้พร้อมแล้วนะครับ ในลำดับแรกครับ เรียนเชิญไวยาวัจกรวัดกุดกุงนะครับ หรือตัวแทนได้รับมอบเงินนะครับ ของวัดกุดกุงจากทางคณะเจ้าภาพครับ เรียนเชิญครับ ลำดับที่ 2 ครับ เรียนเชิญไวยาวัจกรวัดป่าน้อยกุดกุงนะครับ หรือผู้แทนนะครับ รับมอบเงินจากทางคณะเจ้าภาพครับ เรียนเชิญครับ ลำดับที่ 3 เรียนเชิญไวยาวัจกรนะครับ หรือตัวแทนวัดศรีเทพนะครับ รับมอบเงินจากทางคณะเจ้าภาพครับ เรียนเชิญครับ ลำดับที่ 4 เรียนเชิญผู้แทนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลกุดกุงนะครับ รับมอบเงินจากทางคณะเจ้าภาพครับ เรียนเชิญครับ ลำดับที่ 5 ครับ เรียนเชิญตัวแทนโรงเรียนบ้านกุดกุง รับมอบเงินจากทางคณะเจ้าภาพครับ เรียนเชิญครับ ลำดับที่ 6 ครับ เรียนเชิญตัวแทนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุดกุง รับมอบเงินจากทางคณะเจ้าภาพครับ เรียนเชิญครับ ลำดับที่ 7 เรียนเชิญไวยาวัจกรหรือตัวแทนผู้ดูแลนะครับ ฌาปนสถาน รับมอบเงินค่าบำรุงฌาปนสถานจากทางคณะเจ้าภาพครับ เรียนเชิญครับ ลำดับที่ 8 ครับ เรียนเชิญตัวแทนศูนย์กู้ชีพตำบลกุดกุง รับมอบเงินจากทางคณะเจ้าภาพครับ เรียนเชิญครับ และลำดับที่ 9 ครับ เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลฌาปนสถานนะครับ คุณพ่อสมหวังรับมอบเงินนะครับ จากทางคณะเจ้าภาพครับ เรียนเชิญครับ ครับ ในส่วนของทางคณะเจ้าภาพนะครับ อยู่ก่อนนะครับ เรียนเชิญท่านอยู่ก่อนนะครับ ได้มอบเป็นสาธารณกุศลให้กับหน่วยงานกองทุนต่างๆ ทั้ง 9 หน่วยงานกองทุน ได้เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อย และในโอกาสเดียวกันนี้นะครับ ก็มีตัวแทนหน่วยงานกลุ่มนะครับ บุคคลได้แจ้งความประสงค์ที่จะมอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือให้กับทางครอบครัวของผู้วายชนม์ ในโอกาสนี้นะครับ มีแจ้งมานะครับ แจ้งความประสงค์มา 5 หน่วยงานด้วยกันนะครับ 5 กองทุน 5 กลุ่ม ที่จะได้มอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือให้กับทางครอบครัวของผู้วายชนม์ตามลำดับดังนี้ครับ ลำดับที่ 1 ครับ เป็นกองทุนวันละบาทนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ เรียนเชิญตัวแทนกองทุนวันละบาทนะครับ ได้มอบเงินนะครับ กองทุนวันละบาทจำนวน 15,000 บาทให้กับทางครอบครัวของผู้วายชนม์ครับ ลำดับที่ 2 ครับ เรียนเชิญกลุ่มเพื่อนรุ่น 2501 นะครับ และกัลยาณมิตรวัดบ้านกุดกุงนะครับ ได้มอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือให้กับทางครอบครัวของผู้วายชนม์ครับ เรียนเชิญครับ ลำดับที่ 3 ครับ เรียนเชิญตัวแทนกลุ่มเพื่อน 2521 นะครับ ได้มอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือให้กับทางครอบครัวของผู้วายชนม์ครับ ลำดับที่ 4 ครับ เรียนเชิญตัวแทนกลุ่มเพื่อนลูกรุ่น 2514 นะครับ มอบเงินนะครับจำนวน 3,800 บาทนะครับ ให้กับทางครอบครัวของผู้วายชนม์ครับ เรียนเชิญครับ และลำดับที่ 5 ครับ เรียนเชิญท่านเชี่ยวชาญสิริศักดิ์เสนา ประธานสภาทนายความจังหวัดอุบลราชธานี ได้มอบเงินนะครับ สงเคราะห์ช่วยเหลือกับทางครอบครัวของผู้วายชนม์ครับ เรียนเชิญครับ ครับ ในนามของคณะเจ้าภาพลูกหลานของผู้วายชนม์นะครับ ต้องขอบพระคุณทั้ง 5 หน่วยงานกองทุนที่ได้มอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือให้กับทางครอบครัวของผู้วายชนม์ในวันนี้ครับ ในโอกาสนี้เรียนเชิญนะครับ ทางคณะเจ้าภาพเข้า